อย่างไร
เออแกเองเหรอ นึกว่าใคร
พ่อมาทำอะไรนี่ดึกดึกดื่นดื่น
เมาอ่ะขับรถไม่ไหว ก็จะมานอนพักที่เนี่ย แล้วแกมาทำอะไรดึกๆดื่นๆอ่ะฮะ
ก็ นั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ
เออนี่ นี่ มานี่ ไม่จะให้ดูอะไรมานี่
บุปผาดูช่างมีความสุขซะจริง แต่ทันใดนั้น ความสุขของเธอก็เริ่มเลือน เลือน เลือนหายไป ถ้าจะไปปรึกษาหมอฟันเรื่องกลิ่นปากดูจะดีมั้ง
เพื่อกำจัดกลิ่นปาก หมอแนะนำให้ใช้ยาสีฟันคอลเกต ฟองอันมีประสิทธิภาพของคอลเกตจะแทรกซึมเข้าไประหว่างซอกฟัน
ดิฉันชอบรสอันเย็นซ่าอีกด้วยค่ะ
คอลเกตขจัดปัญหาเรื่องกลิ่นปากของบุปผาได้ทันใจ
แปรงฟันด้วยคอลเกต
อืม คือโฆษณาชิ้นนี้ที่สร้างชื่อออฟฟิศของเราเหรอครับ
<laughs> เปล่า ไม่ได้รางวัลอะไรเลย ไม่มีใครจำมันเลยซ้ำ แต่ฉันก็รักและภูมิใจมันมากที่สุดนะ
ผมไม่ได้เห็นมันจะมีอะไรเลยครับ
เออ จริงของแกว่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะ ฉันทำโฆษณามากับมือด้วยตัวเอง แต่ชิ้นนี้ ฉันรักมันมากที่สุด ไม่สนใจอะ ว่าใครจะบอกว่ามันไม่ได้เรื่องก็ตาม ฉันทำด้วยความรักว่ะ จะเข้าใจไหม ฉันรักที่จะทำมัน และทำมันด้วยความรัก ฉันภูมิใจนะที่เห็นมันออกมา ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครชื่นชมมันแม้แต่คนเดียว
อืม ครับ ผมพอที่จะเข้าใจแล้วครับ
What do you get when you fall in love? A guy with a pen to burst your bubble. That's what you get for all your trouble. I'll never fall in love again.
อย่าทำแบบนี้เลยครับ ผมมาตามคุณกลับกรุงเทพ
ไม่ดีหรอกค่ะ พิงไม่เหมาะสำหรับคุณนะพิงรู้ตัวดี
ผมขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
แต่ค่ะพิงไม่ได้พูดเพราะโกรธคุณ ผู้หญิงที่มีอดีตอย่างพิงไม่เหมาะสำหรับคุณหรอก
ผมรักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาก่อนก็ตาม ผมรักคุณจริง
ฉันก็รักคุณค่ะ
เฮ้ยคิดแล้วก็ สงสารในมูลเนาะมันไม่ได้ไปกรุงเทพพร้อมกับพวกเราเลย
เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้อยากมาก็ได้มันอาจจะชอบอยู่ก็ได้นะเพราะมีก๋องคอยดูแลอยู่อย่างนั้น
สาวอยู่กับสาว อ้าวแล้วไอ้นี่อ๋อแน่ใจเหรอว่าอยากไปไม่ไปปุ๊บกลับมาพยาบาลเขาไปพยาบาลคนไข้คนอื่นอยู่เสียเลยนะ
ไม่ ไว้ใจเชื่อใจ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้อตั๋วก่อนละกัน
ครับ
1 2 3 4ผมว่า
5 6
โอเค6ใบนะครับ
เดี๋ยวนับใหม่ที่นับใหม่ที่หัวหน้า1 2 2
3 4
5
5ใบ
5
ครับ
เอาไอ้มูลเฮ้ย
โอ้ยนี่มาส่งนะเนี่ย
แกออกมาจากโรงพยาบาลได้ยังไงเนี่ย
ออกมาเองครับ
ว้าวเฮ้ยแล้วขาหายแล้วเหรอ
ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าออกทีวียังไงก็ไหวครับ
อยากออกทีวี มันจะหาเรื่องตายเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอ
มายัง
ขนา
เชิญครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนแรกนี่เราจะถ่ายรูปเดียวกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะถ่ายเป็นกลุ่มอีกที นะครับ
ครับได้
อะไรนะครับยิ้มนะครับ ครับยิ้มนะครับอย่าเกรงมากนะครับ เดี๋ยวช่วยถอดแว่นหน่อยนะครับอยากจะเห็นสายตาแวววาวของพี่มูลหน่อยนะครับ <laughs> 1 2 3โอเคสวยแล้ว มากครับดีมาก อ๋อเดี๋ยวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังแน่ครับงานนี้ดังแน่นอน
ครับขอบคุณมากครับ
อ้าวเสร็จแล้ว <coughs> เออ ได้ เทพอะไรวะ
ไม่ได้ คุณประเทืองก็สั่งไว้แล้วนะแกว่าห้ามนินทา
คุณประเทืองไปนู่นแล้วไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
แกทำอย่างเงี้ยแกก็ต้มเขาว่าสิต้มต้มชนะเขาเป็นเจ้านายแกนะเว้ย
แหม แต่ต้มตั้มอะไรวะเป็นเจ้านายก็จริงนะเว้ยแต่รู้ไม่ทันลูกน้อยเจ้านายโง่อะโง่
เขาเป็นคนดีมากแกคุณประเทืองเป็นคนดี
ก็เป็นเฉพาะหน้าคุณกำธรนั่นแหละ
ยังไม่ตอบยากเหมือนพวกเราอะ โอ้ยตายกินกาแฟกันดุเดือด
ดาดาดา ดาดา โหยจริงเลย ตอนยืมไปก็บอกแล้วเวลามาคืนให้เอามาคืนกับมือ
ฮะ
เมื่อวานบนโต๊ะอย่างเงี้ยหายไปก็มาทะเลาะกันอีก
ใครยืมอะไรไปเหรอตี
พี่พลอยลุงอะดิ
เหรอ
ยืมวอล์กแมนไปเมื่อวานเนี้ยบอกจะไปอัดเสียงใครก็ไม่รู้
ปะโถเอ้ยก็จำไม่ได้นะถ้าขึ้นชื่อเป็นนางพลอยเนี่ยนะอย่าไปเชื่ออย่าไปฟังมันเลยว่าจะคืนวันไหนวันไหนที่หลังคุณตียืมดูดีๆนะเดี๋ยวว่าไม่เตือนนะพลอยลุงเนี่ย
ผู้นภา
ขา
ไปพบผมที่ห้อง
ไปเมื่อวาน
แล้วเรื่องอะไร อ้าว หายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวพี่ผู้เฮ้ยมันดูนี่หน่อยดิพี่ผู้เป็นไรอ่ะ พี่ผู้เป็นไรครับ เป็นไรครับนม
มันทำ มันเล่นกูแล้ว อีบอยลุง โอ้ย
ไปลุกแล้ว
คนที่เราไม่รักทำ